ป้าทำอะไร
นี่นะ
ฮะ
ป้าทำอะไร
ตัดเล็บให้แม่
อ๋อ
แม่บอกว่าแม่ตัดไม่ได้นิ้วไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอ
ก็ตัดไปได้จริงเนี่ยดูอ่ะงั้นเล็บมันจะยาวสวยประมาณนั้น
เออ ดีดีดี เป็นลูกกตัญญูที่ดีนะ
ตัดไปค่อยเห็นด้วย
ว่าจะพาแม่เข้าร้านตัดเล็บแล้วกลัวเสียเงินก็เลยลงมือตัดให้แม่เอง
อ้าวเป็นซะอย่างนี้นึกว่า
เสียเงินจริงเนี่ยลูก
กลัวเสียตังค์นี่เอง
ใช่
ตั้ง200ลูกจะได้เงิน ไปซื้อกับข้าวกินดีกว่า
อืม
นั่นแหละไว้ซื้อเหล้าเป๊กดีกว่านะแม่เนาะ
เออ เออใช่ใช่ลูกอันนี้มันยังอุ่นๆท้องไง
ไว้ซื้อไอ้น้ำปลาตาหงเป๊กเนาะแม่เนาะ
จ้า
เจ็บไหมแม่
ไม่ถึงเนื้อแต่เจ็บได้เลย
เดี๋ยวตัดให้แม่เสร็จก็จะเปิดร้านตัดเล็บแล้วทำเล็บแล้ว
อืม
อืม แล้วแม่ทำอะไรอยู่อะ
แม่ทำอะไรแม่ดูอะไรอยู่ แม่ดูอะไรอยู่
ดู ก็รู้ที่มาเองว่าเรื่องอะไรตัวอะไรอะไรนะหนู
อ๋อ
อ๋อ
หนูแสดงว่า
ละครสะท้อนสังคมแม่
ไปโพสต์ที่แม่ดูที่แม่โพสต์ดูอะไรอยู่
เออนั่นแหละ
ชื่อเพจต้องเป็นคนดีไง
เออ
ไหนเข้าไป
เออนี่
เนี่ย
ใกล้
แต่นี่เขามาสมัครงานไง
ๆ
ครับ
ดู
มันเป็นละครที่ให้โอกาสคนไงแม่
ไหนแม่ลอง
จ้าจ้า
ทำให้กล้องดูหน่อยที่ดูอะไรอยู่
ไหนย่าดูหน่อยหันโทรศัพท์มา
อ๋อดูลูกชายอยู่ โอเค
โอ้พอแล้วอย่าไปโปรโมทมากแม่นี่ก็ดังแล้วดังไม่รู้จะดังไงแล้ว
พอแล้วดูไป
โอ้ดูขลายดูกระซักไอ้
มันเป็นเรื่องให้โอกาสคนไงแม่คนที่ออกจากคุกมาเราต
จ้าจ้า เอ้
องให้โอกาสเขากลับตัวเป็นคนดี
อโอ้ โอเค แกเข้าไอ้นั้นมาใช่ไหม
ครับ
เออเออแกออกมาเออเออ ใครผู้กำกับ
ไอ้แบงค์นั่นแหละแม่
เออแบงค์บอก
พูดได้ไหมเนี่ย ตาพูดใหม่
โอเค ข้างหนึ่ง